อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันยาเขตังโลกัสสาติ ภาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุธันตังสีเม ละสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตายาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสติหาตสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังมุริมาลวันตังเอเตวิสังคตมโนจิตว จนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา วาทาปิโรปิตมนานอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทังมเหติงปุเตนะเถระพุทธเกนะธรรมาปยันโตเหตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติติพุทธเกนะสุทัน จิเมติภกาพิธานังญาณากเทเรตวา สัพพะปะตัวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสักยานาเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุตานังอาคาปะโต ปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทางมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลปาปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมาปธรรมานุภา สัทธาโสติภวสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุนะสัทธาโสติ
เลยลูกเป็นชุดเอาชุดนี้ก่อนก็ได้มาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนอ่าเป็นชุดมาอ่าอ่ามามา
เดี๋ยวมันก็ด่า
เอาไว้สักมุมเด็ดขนมเอาไว้สักมุมเออเอาไว้ด้านด้านหนึ่งเออข้าวเอาไว้ข้าวไว้ด้าน ด้านข้าว
มันมีที่จัดการมันอยู่แล้วอ่ะ เอ้าทำไมฝั่งนี้มันเลย
เราอ่ะค่อยนี่ มาเท อะไรนะ อ่ะ หมดหรือยังลูก ถ้าหมดก็มาเดี๋ยวมาถวายสังฆทานกันแล้ว
ถวายข้าวพระพุทธและสังฆทาน อิมัง
ไม่ใช่ตั้งนะโมสามจบก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันโน
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทะกัง
อุทกัง
วรัง
วรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะ
ปะภิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อ่ะช่วยกันพูด ไม่รู้เรื่องเลยแกหลายโปรเจกต์หลายอย่าง ไปปิดไปปิดไมค์เอาไว้ เออ
จับด้วยกันผู้หญิงผู้ชายจับด้วยกัน
เออจับยกสองมือยก
หม้อข้าว ยกหม้อข้าวจบหัวแล้วก็วางติดกับอาหาร
เวลาให้ดูไม่ดูไม่จำเล่นกันจังเลยถ้าทำอะไรไม่ถูก
วางวางหม้อข้าวให้ติดกับอาหาร มาหนึ่งครั้ง
เออเวลาให้ดูให้ทำนะ เอาเอาเอาจานข้าว
จับจอบ แล้วลดตัวลด
ทั้งสองห้องขึ้นไปเลยไป ขึ้นไปรอจะถวายปัจจัยก่อน เอาไปสิอย่าช้าลูกอย่าช้าขึ้นไปเลยใครที่จะ ยกขึ้น ยกขึ้นจบ ยกขึ้นจบพร้อมๆกันดิ
ถวายพระอาจารย์แหละ อันเนี้ยถวายพระอาจารย์
ก็
กิจกรรมนี้ก็ เป็นกิจกรรมที่ โรงเรียนได้จัดขึ้นโดยมี ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ครู เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยจัดขึ้นให้นักเรียนได้ ประพฤติปฏิบัติโดยตัวเอง การกระทำโดยการประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้รู้ยิ่งกว่าทฤษฎีที่เราเรียนมา งั้นก็ จะทำให้เรารู้ลึกซึ้ง ในศาสนพิธี ยังไม่ถึงแก่นของศาสนาแต่เป็นเปลือกนอก นะครับเป็นเปลือกนอกของแก่น ก็ จะ พูดเกี่ยวกับธรรมะ ให้นำไปใช้ หลังจากที่จบ จากโรงเรียนตรงนี้แล้วก็เราก็อาจจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปบางคนก็เรียนต่อ บางคนก็มีการงานทำ อาตมาภาพก็จะยกเอานิทานสักเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่ง มีชายตัดฟืน ตัดฟืนอยู่ในป่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต แล้ววันหนึ่ง เทวดาก็แปลงร่าง ปรากฏกายต่อหน้าเขาเพราะว่าเห็นเขาเป็นคนดีแล้วก็ให้ให้สิ่งของล้ำค่าชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ ยักษ์วิเศษ ให้ยักษ์วิเศษให้กับชายตัดไม้ตัดฟืนไป แล้วเทวดาก็ไล่สรรพคุณของยักษ์วิเศษบอกว่า เจ้ายักษ์ตัวนี้มีความสามารถมาก ทำงานเกิดมาเพื่อทำงาน เจ้ายักษ์ตัวนี้ยักษ์วิเศษ เกิดมาเพื่อทำงาน แล้วก็ มีความสามารถมีทำงานมีประสิทธิภาพมาก และที่สำคัญ ทำงานได้รวดเร็ว แต่ว่า แต่ว่ายักษ์ตัวนี้ถ้าหากว่า ไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำยักษ์ตัวนี้ก็จะทำลายเจ้าของ ทำลายเจ้าของที่เป็นเจ้าของ ถึงตายได้ ชายตัดฟืน ก็ตัดสินใจเลือก รับเอาเจ้ายักษ์ไป เป็นของของตนเอง พอไปถึงบ้าน ชายตัดฟืนก็สั่งให้เจ้ายักษ์ทำงานเลย ไปทำงานต่างๆสั่งให้ทำความสะอาดบ้านยักษ์ก็ทำ ชายตัดฟืนก็ ยิ้มในใจว่าสบายแล้วเรานะครับ กำลังจะเอนตัวลงงีบ ปรากฏว่าได้ยินเสียงข้างๆหู บอกว่า มีงานอะไรให้ข้าทำอีกไหมนายยักษ์เจ้ายักษ์บอก ชายตัดฟืน ถึงกับเหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับ สั่งไปทำงานเมื่อกี้ยักษ์ทำงานรวดเร็วมากแล้วก็เสร็จเร็วมาก ก็คิดไม่ออกจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป แก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยสั่งให้ไปตัดฟืน ในช่วงระยะเวลาที่ยักษ์ไปตัดฟืน ชายคนนี้ก็ ต้องหา ปัญญามา จะทำยังไงให้ยักษ์ทำงาน
ทั้งสองห้องขึ้นไปเลยไป ขึ้นไปรอจะถวายปัจจัยก่อน เอาไปสิอย่าช้าลูกอย่าช้าขึ้นไปเลยใครที่จะ ยกขึ้น ยกขึ้นจบ ยกขึ้นจบพร้อมๆกันดิ
ถวายพระอาจารย์แหละ อันเนี้ยถวายพระอาจารย์
ก็
กิจกรรมนี้ก็ เป็นกิจกรรมที่ โรงเรียนได้จัดขึ้นโดยมี ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ครู เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยจัดขึ้นให้นักเรียนได้ ประพฤติปฏิบัติโดยตัวเอง การกระทำโดยการประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้รู้ยิ่งกว่าทฤษฎีที่เราเรียนมา งั้นก็ จะทำให้เรารู้ลึกซึ้ง ในศาสนพิธี ยังไม่ถึงแก่นของศาสนาแต่เป็นเปลือกนอก นะครับเป็นเปลือกนอกของแก่น ก็ จะ พูดเกี่ยวกับธรรมะ ให้นำไปใช้ หลังจากที่จบ จากโรงเรียนตรงนี้แล้วก็เราก็อาจจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปบางคนก็เรียนต่อ บางคนก็มีการงานทำ อาตมาภาพก็จะยกเอานิทานสักเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่ง มีชายตัดฟืน ตัดฟืนอยู่ในป่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต แล้ววันหนึ่ง เทวดาก็แปลงร่าง ปรากฏกาย
มังคลังชยันตัวโพธิยามุเรสักยานาเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุตานังอาคาปโต ปโมทติปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทามโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปาปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวสัพพเทวตาสัพพสังฆา นัสทธาโสติ
เลยลูกเป็นชุดเอาชุดนี้ก่อนก็ได้มาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนอ่าเป็นชุดมาอ่ามามา
เอาไว้สักมุมเลยเอาไว้สักมุมเออเอาไว้ได้
ไปด้านหนึ่งเออข้าวเราไว้จับข้าวไว้ด้านหนึ่ง จานข้าว
คะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อ่ะช่วยกันมาเท ไม่รู้เรื่องเลยแกหลายคนหลายอย่าง อ่า ไปปิดไปปิดไมค์เอาไว้แล้ว อ่า
จับด้วยกันผู้หญิงผู้ชายจับด้วยกันยกจบ
เออจับยกสองมือแล้วยก
หม้อข้าวต่อไป ยกหม้อข้าวจบหัวแล้วก็วางติดกับอาหาร วางติดกันเลย
เวลาให้ดูไม่ดูไม่จำเล่นกันจังเลยถ้าทำอะไรไม่ถูก
วางวางหม้อข้าวให้ติดกับอาหาร ไปหนึ่งครั้ง
อ่า เออเวลาให้ดูให้ทำนะ เออเอาเอาเอาจานข้าว
จับจอบ
เฮ้ยแป๊บมันโทรหาเกด้วยเกก็
รู้แล้วรู้แล้ว อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนเขตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุธันตังสีเม ละสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตยากังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากรรมสติหาตสุตารุนันตังทาวันติโยสนปตังมุริมาลวันตังเอเตวิสังคตมโนจิตวตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา วาชาปิโรปิธรรมนันอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทังมเหติงปุเตนะเถระพุทธเกนะธมาปยันโตเหตุปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตุกาหติติพุทธเกนะสุทันตหัตถังธัมมังวิสุทธิสุจิเมติภกาพิธานังญาณากเทเรตวา สัพพะปะตัวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมัง แล้วเราอ่ะค่อยนี่ ประเคน อะไรนะ
อ่ะ หมดหรือยังลูก ถ้าหมดก็มาเดี๋ยวมาถวายสังฆทานกันแล้ว
ถวายข้าพระพุทธและสังฆทาน อิมัง
ไม่ใช่ ตั้งนะโมสามจบก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันโน
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทะกัง
อุทกัง
วะรัง
วะรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะ
ปะภิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ที